สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีกัลยาณมิตร เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนทุกท่านของรวมโชค Channel นะคะ รวมโชคจะพาคุณผู้ชมมา ไหว้สักการะขอพรองค์หลวงพ่อพระงาม อยู่ที่วัดสว่างธรรมบันดาล หรือว่าสำนักสงฆ์อำไพวัน อยู่ที่บ้านยางงาม ตำบลบงใต้ อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนครกันก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปสนทนาธรรมกับปู่ รับโอวาทธรรม และก็โชคลาภจากปู่นะคะ เรามากราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พระพุทธรูป องค์ใหญ่ชื่อว่าองค์หลวงพ่อพระงามนะคะ ขอสิ่งใดประสงค์สิ่งใดก็สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกสิ่งทุกประการ ทั้งตัวรวมโชคเอง แล้วก็กัลยาณมิตรและ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกสิ่งทุกประการทุกคนทุกท่านค่ะ รวมโชคขออนุญาตแจ้งข่าวนะคะ ปู่ท่านเริ่มรับแขกแล้วนะคะ เริ่มรับแขกตั้งแต่วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ ปู่ท่านรับแขกเป็นสองช่วงเวลานะคะ เวลาเช้า เก้าโมงเช้าจนถึงเที่ยงนะคะ ช่วงเย็นก็จะเป็นช่วงเวลา สิบหกนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะคะ ญาติธรรมท่านใดที่ มีความประสงค์จะเดินมาทางมากราบนมัสการปู่ท่าน เพื่อ มาให้ปู่ท่านทำพิธีต่างๆ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ แล้วก็มาฟังโอวาทธรรมจากปู่นะคะ ก็ ขอเรียนเชิญนะคะ ไม่ว่าจะมาทำบุญหรือว่ามาทำพิธีอะไรต่างๆ ก็รวมโชคก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกคนทุกท่านที่มาณวัดสว่างธรรมบันดาลแห่งนี้ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันด้วยนะคะ ขออนุโมทนาบุญกับทุกคนทุกท่านที่ทำบุญมาณโอกาสนี้ แล้วก็โอกาสต่อๆไปทุกครั้งที่มารวมโชคก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกคนทุกท่านนะคะ หลังจากที่เรามาไหว้สักการะ ขอพรองค์หลวงพ่อพระงามแล้วนะคะ เราจะเข้าไปด้านในเพื่อไปกราบนมัสการปู่ท่านแล้วก็ ไปขอโอวาทธรรมไปขอโชคลาภจากปู่ท่านด้านในนะคะ อยู่ที่ศาลาปู่ท่านลงมาที่ศาลารับแขกอยู่ข้างๆกับศาลาหอฉันนะคะ เดี๋ยวเราจะไป กราบปู่ท่านกันค่ะ ก็ขอ กัลยาณมิตรและ เอฟ ซี ทุกท่าน ดูให้จบคลิปนะคะ มีเด็ดๆมาฝาก แฟนๆแน่นอนค่ะ รวมโชคมี ตัวเด็ดๆมาฝากแฟนๆแน่นอน งวดนี้ ไม่พลาดนะคะ เราจะไม่ให้ใครพลาดทั้งนั้นค่ะ เราจะ รวยไปด้วยกันค่ะ เราจะรวยไปด้วยกัน ขอพรหลวงพ่อพระงามแล้ว ขอให้เรารวยไปด้วยกันนะคะ สาธุสาธุ ขอสิ่งที่ลูกอธิษฐานไว้จงศักดิ์สิทธิ์สำเร็จเป็นจริงโดยฉับพลันทันใจทุกประการเทอญ สาธุสาธุค่ะ
มาอันไหนที่เจอมามาบัดนี้ ไหนที่เจอมามา อืม แบมือออก ด้วย อันนี้เจิมบ่นี่ก็ไม่ยังเนี่ย
โบเจิมค่ะ
ถวายบ่ อันนี้ถวายบ่
ค่ะถวายปู่ค่ะ ปูถวายลอตเตอรี่เลย
นะเมตินะชาลีติเงินไหลนองทองไหลเข้าโสมังกรยันตินะสมปรารถนาโสมังกรยันติเจริญรุ่งเรือง งอกงามไพบูลย์ประกาศดังเกวานังสันติบารมีชีวานารายมาบาทีพิคเนเทพเจ้าความสำเร็จฤาษีนารอดนารายตาไฟบรมโค เปิดหูเปิดตาเปิดจิตเปิดใจสติปัญญาวาจาโสโกตงเกกากาสานาอากาโตโอโกวาอายิเดเกวานาอากาโสมังกรยันติ โอกาสานามังนามีเศรษฐีนากาโสมังกรยันติมั่งมีเงินทองจงสำเร็จแก้วแหวนเงินทองไหลมาเทมา สิริโภคาประสิทธิประสิทธิประสิทธิเมเอามาไป ตาลีตาลีนี่
ด้วย ด้วยด้วย
ตาลีไก่ก็จะเบิ่งน้ำแม่ล่ะคันมีของดีก็เลย
ด้วย ด้วย ด้วย
ตาลีตาลี ฮะ เมียง
ของเพื่อนปู่ ค่ะและนี่ก็คือตาหลีที่ปู่ท่านเรียกนะคะตาหลีรวยรวยรวยค่ะปู่ท่านให้พรมาแบบนี้นะคะ ปู่ท่านให้พรก็สาธุดูขอรับพรแล้วก็พรนั้น จงศักดิ์สิทธิ์สำเร็จ รวยรวยรวย ขอให้กัลยาณมิตรและก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ใครที่เข้ามารับชมก็ ขอให้มีตาหลีรวยกันทุกคนทุกท่านนะคะ รวยรวยรวยบารมีปู่ฤาษีบารมีนะเมตตารวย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 ค่ะ เป็นแนวทางนะคะแนวทางการเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ ของเพิ่น
วางไหนนี่ อันเจิมมาเนี่ยไปพันเนี่ย
บอกค่ะถวาย
มาถวายหลายแท้
รวยครับปู่
ฮะ
รวย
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 ถวายหลายแท้
จากสางน้ำปูเนาะ นี่หน่อยจากสางไปตาม แต่ย่างเฮาสิได้ก็บ่ได้
กาสนากาสุมังกริยันติโสมังโลกังปมาตินตุนามังนามีสกตังเกวนังสันติเศรษฐีนากาโสมังกริยันติจงสำเร็จ มั่งมีเงินทองแก้วแหวนเงินทองไหลมาเทมาสิริโภคาประสิทธิประสิทธิประสิทธิเมจงสำเร็จโกกานาอากาเสเกเตเกสาโลมานักขาทันตาตโจโลมาทันตาเกสานักขาโลมาอุกาสนะ อากาเยนเกกุสุมังกริยันตินาดีโมดีโสมังกริยันติเปิดหูเปิดตาจิตใจบารมีบังเกิดเป็นดีนะโมพุทธายะ อ้าวตาลี ตาลีซอยรัด รวย
รวย สาธุ
ถวายพันหนึ่งดิ
รวยรวยรวย
ถวายพันหนึ่งก็ดีเอาขึ้นให้ร้อยหนึ่ง เอาขึ้นอยู่นี่แหละ
รวย
เอา ไปได้มาได้ก็เด้ พิมพ์กันบ่ได้ ผู้ค้าปลาดังโก อืม อืม อืม
ดีเนาะมาบ่มีคน มามื้อนั้นอั่น คนมาสองคนมาแต่ว่ามาแต่วัดบ้านกุดแห่นั่นแหม มื้อนั้นเนาะ
อืม อืม
สองคนนะ
อืม บางคนก็ดีได้อยู่คือกันละ
ก็ได้
เอามาให้
ได้เนาะ
ได้อยู่คนมาได้
อืม
ได้ทั้ง
แต่ว่าเขาบ่ทันได้ให้อยู่
ดูมันขวางอยู่ กูดูนี่
<laughs>
ไม่ไม่พับไว้แบบนี้
ได้ทั้ง ได้ทั้งสองมาเด้ทั้งทั้งสอง
เข้าใจไหม
ได้เขาได้กุดแห่มาเขาเอาเบิ่งอยู่
นี่ พับให้เห็นนั่น
สามอันหยังสามสามเก้าเก้าสามเขา
ไม่ว่าเจิมใส่อันนี้นะ เออเลื่อนไปเลื่อนไปแบบนี้เออ
เขาได้เบิ่งอยู่
แต่มาได้อยู่นี่สาม
เออเออเขาได้อยู่นี่สามตัว
ตัว บัดทีนี้มาสองคน มาสองคนนั่นมาเพื่อที่ไปแพร่เด้
อืม
ก็ได้หลายอยู่ มารับพรเด้อบัดนี้เด้อ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะยิโตทินังเปตานังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโดปนราโสยะธามณิโชนติราโสยะตาสพพิติโยวิวัชชันตุ สัพพโรโควินัสตุมาเตวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกวิวาอนาสิริสนิจังบุตตาปจายโนจัตตารโอธรรมาปตันติอายุวโนสุขังพะลัง
สาธุ
พุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดเทวะเปิดเปิดดีเปิดงามเปิดสิริเปิดมงคลเปิดบุญเปิดวาสนาเปิดบารมีเปิดหน้าที่การงานการเงินเจริญรุ่งเรืองงอกงามไพบูลย์บารมีคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้า คุณพระอริยสงฆ์เจ้าคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์บารมีหลวงปู่ใหญ่เทพโลกุดรสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสี หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดพระอินทร์พระพรหมพระยมประการบารมีหลวงปู่ดูพรหมปัญโยบารมีคุณศีลคุณธรรมพ่อแม่ครูบาอาจารย์บารมีหลวงปู่ทวดบารมีปู่ตากาสีเกเตเกสาโลมา บารมีหลวงพ่อรวยเสือมังกรยันตีรวยรวยมหารวยรวยนะกาสุมังกันเตเกสาโลมา บารมีหลวงปู่สวงเทวดาเดินดินปกปักรักษาสากาตังเกวนางโอกาสนากุสุมังกันเตเกสาโลมา นาขาสันตาตโยโรมาสยันตากาสุมังการยันติสยันโตโพธิยโมเรสกยานัง นันติวัฒโนเอวังตวังเจโยโหเยมังกเรปราจิตปันรังเกสีเสทวิปุกเรเทเกสาพุทานังอาคาปโตปโมทาติสุนัขตังสุมังคลัง สุปปาตังสุตังสุกโนสุโมโตจะยังพัมมาจาริสุปรากินังมโนกัมมังปณิติเตปรากินานิกตวา นารปันตาเถ ปาทักขิเน อ้าวดีครับ
สาธุ
ดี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 
ค่ะสาธุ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 ค่ะ
ดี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  สมปรารถนา สุขภาพแข็งแรง อายุยืน อืม ถ้าเขาจะไปกราบพระไปเราไปไปกราบบ่ ที่ไปมื้อนี้บ่
ไปมื้อนี้ปู่
ไปก็ไปรถพาเขาจะไปนะพาเขาจะไป เดี๋ยวจังมา เดี๋ยวจังมาไทย สนทนาธรรม
เอารถข้างหน้าไปเอารถไปให้ยางไปให้
อืม เอารถไปรถ เอารถกระบะไป
เอารถข้างหน้าไปค่ะ
อืม ตาห้อนหอนเลย แต่ว่าใครเราเป็นตาล่มอยู่ เป็นตาล่ม
ดีคนมาแล้วบัดนี้คนมาแล้วแขก
เออจะไปสองคนก็ได้ไป
จ้า
อธิษฐานดีๆเพิ่นชื่อว่าหลวงพ่อพระ พระพระบันดาล หลวงพ่อพระบันดาล หลวงพ่อพระบันดาล ชื่อกันกัน เอาเขามานั่งทีเนี่ยแม่
มาแต่บ้าน
กดใจไปก่อนเด้อ